สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆครับ วันนี้มี มีเครื่องตัดหญ้าตัวหนึ่ง มันสวยมาก มันสวยจนแทบจะเป็นมือหนึ่งเลยอะนะครับ เป็นมารุยาม่านะฮะ มารุยาม่า แต่ทีนี้มันไปตีแบรนด์อะไรไม่รู้มา เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวดูก่อน อุ้ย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 ชนกล้อง อากรีดรีม อ๋อ มันความฝันของอากีเลยเหรอ อากีอยากมีเครื่องเป็นของตัวเองไปจ้างมารุยาม่าทำ จริงเป็นมารุยาม่านะฮะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย ชัดไหมเอ่ย เดี๋ยวก่อน โฟกัสกันนะ ปื๊ด อารมณ์เหมือนขายผ้ายังไงไม่รู้เนี่ย ชัดไหมครับ ชัดไหมครับ มันไม่โฟกัสเนาะ อ่า นี่เห็นไหม เห็น เห็นโลโก้ตรงเล็บไหมฮะ นี่ มารุยาม่านะ จริงๆทรงมันก็บอกอยู่แล้วเป็นมารุยาม่าครับ อาจจะไปให้บริษัทนั้นบริษัทนี้มาจ้างทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้คือสวยมาก ผมจะมาบอกว่าดูดิ นะฮะ ดูดูข้างใน เดี๋ยวดูตัวนี้นะ ดูข้อคือ คือแทบไม่ได้ใช้งานเลย มันเสียตรงไหน มันเสียตรงลูกสูบครับ เคียวอิโงะลืมเติม auto lube ครับ เห็นไหมฮะ นี่ แล้วใช้งาน ผมว่าแทบจะเพิ่งจะเริ่มต้นใช้งานอ่ะ เหมือนซื้อออกจากห้างมาแล้วก็ เหมือนซื้อออกจากห้างมาแล้วก็ ใส่น้ำมันตัดเลย เครื่องดับเลยนะครับ ข้างในใหม่มาก ข้างในใหม่มาก ดูคลัตช์เต็มๆเลย ตัวนี้พรุ่งนี้คือผมจะเปลี่ยนลูกสูบนะครับ เพราะว่าตรวจสอบเรื่องของเสื้อแล้ว ไม่มีรอร่องรอยเสียหายใดๆนะครับ ไม่มีร่องรอยการเสียหาย ก็จะเปลี่ยนลูกสูบ Pre-order ครับ ตัวนี้ใครซื้อนี่แทบจะได้มือหนึ่งเลย เพราะลูกสูบเราเราเบิกใหม่อยู่แล้วนะ ลูก ลูกสูบเราเบิกใหม่ให้อยู่แล้ว มารุยาม่านะครับ สีส้มสดใส สวยงาม เห็นไหมฮะ คือสีสันสวยมากอะตัวเนี้ย มันสวยจนเป็นมือหนึ่งเลยอะนะ ตอนนี้เราระเบิดให้หมดแล้ว เดี๋ยวดูหางนะครับ ผมแพนไปหางก่อนนะ ปั๊บ อ่า หางสวยมาก หางสวยมาก นี่นะครับ เสื้อสวยมากนะครับ ตัวนี้เปิด pre-order นะครับ ใครซื้อนี่คือพรุ่งนี้เสร็จแน่นอนนะครับ พรุ่งนี้เย็นๆเสร็จแน่นอน เพราะว่าเดี๋ยวลูกสูบโชอิชิโร่เอาลูกสูบมาให้ ก็น่าจะเย็นๆ ดูท่อก่อนนะ เดี๋ยวหาว่าไม่ใหม่นะฮะ ดูท่อนะฮะ ดูฮะ แทบไม่มีคราบเขม่าเลยครับ นี่สนิมรำไรจากการตากแดดตากฝนจากกว่ามันจะเดินทางมาหาเราอะเนาะ อื้อหือใครซื้อตัวนี้ได้ไปละคุ้มเลยพี่เอ้ย สามพันหกร้อยห้าสิบ นะครับ เปิด pre-order ให้เลย นะครับ ปกติเราจะทำเราจะทำก่อนแล้วก็มาขาย แต่วันนี้ให้ดูว่ามันใหม่จากข้างในจริงๆนะครับ มันใหม่จริงๆ เราเราเปิดให้ใหม่ก็ เออเราเปลี่ยนอะไรให้ใหม่ก็ เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ไปใช้ยาวๆ ไม่ต้องไปลุ้นนะครับ ไม่ต้องไปลุ้นตัวเนี้ย ใช้ยาวๆ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายแน่นอน คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ